พี่น้อง <laughs> แนว แนวแก้เมารถยายบุญ แนวแก้เมารถยายบุญพี่น้องเบิ่ง กระเป๋าแนวกิน ถุงยามแนวกิน มันพ่อใหญ่เฮ็ดงานบัดนี้พุ่นน่ะ น้องเห็นบ่ มีคนนั่งอยู่เทิงรถ บ่ไปบ่ลงบ่เฮ็ดหยัง พี่น้องว่า ใส่เคนยก ได้ เอามาลง ไปเข็นมาแล้วก็เอามาเท มาเท โอ้ยเป็นหยังเลยพี่น้องมาโอ้ยยายบุญนั่งอยู่เทิงรถก็สะเทือนฟ้าสะเทือนดิน มันเป็น มันเป็นสถานที่ที่เขา ที่เขารับ ทำลายขยะ พี่น้องมาพูนรถแมคโคร จกหน้าจกหลังคีบหน้าคีบหลังอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งกอง เบิ่งกองขยะเบิ่งฟังเสียงอ่าอ่าขยะจากพวกเก็ตพ่อใหญ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้หัวสักหัวความ เห็นบ่ เทลงอยู่นั่นเบิ่งอยู่ใน ไปละลงไปละ เดี๋ยวยายบนเบิ่งอยู่ใน ยายบนเบิ่งอยู่ในกระจก ไปเอามาไปเรียนเอามาจาก จากน้ำบอนที่เขาเฮ็ด โอ้ โอ้ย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 สะเทือนโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้ หัวซักหัวขวมบ่บัดนี้ เออ สามสี่ตันพุ่นเนาะ พอเก็บนี่แหมว่าแม่นหน่อยๆ กิโลเด้เด้อพี่น้อง แล่นไปนำ หัวไร่ปลายนาเขา นำบ้านนำเรือนเขาได้สิถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้องอันนี้คือขนมาแล้วรอบนึงแล้วยายบลบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งยายบลคาแตะเมารถ อืมกินอันนี้แก้ง่วงก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ แก้เมารถก่อนนี่ กินอันนี้แก้เมารถก่อน โอ้คักคักคัก มันมาคือเขานอนอยู่บ้านเด้ บักห้าร้อนบัก ราสเบอร์รี่แล้วก็หมากนี่หยังล่ะหมากแดงๆนั่น ยายบลใส่ เฮ็ดพริกเกลือใส่รสดีใส่น้ำตาลใส่น้ำ ใส่รสดีใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่ชูรส พริกป่น แซ่บ หมากบลูเบอร์รี่น่ะแซ่บหมากบลูเบอร์รี่เฮ็ดใส่อั่น หมากบลูเบอร์รี่ใส่อั่นพริกเกลือแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง แล่นขึ้นแล่นลง รถเพิ่นก็แต่คันใหญ่ๆบ่มีอ้วนพ่อใหญ่นี่ โหนขึ้นโหนลงนั่นน่ะ รถก็เจ้าคันใหญ่ๆเบาะใหญ่ๆ กินแล้วอยากนอนก็นอนเนี่ยบัด <laughs> กินแล้วอยากนอนก็นอน พกแนวกินมา คุกกี้ช็อกโกแลต <laughs> พี่น้อง น้ำขวด น้ำกระป๋อง บ้านสิมานอนอยู่นอนกินแต่แนวกินได้เลย พ่อใหญ่เฮ็ดเวียกเราบ่กิน ฝนก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดแดดออกแล้วเมื่อกี้ตกแห้งแห้ง สมพ่อก็เจ้าบ่ย่านฝนดอก ไปออกไปแล้วพี่น้อง วันนี้เร็วเร็วออกไปแล้วบัดนี้